สบายดีสบายดี fc วัดสุดุบสุดยอนี้พบกับเซฟเบี้ยวคือเก่าคือเดิมเนาะมือนี้ห้าเสมาเฮดเมนูสเต็กเล้าสเต็กเล้าเนาะเดี๋ยวมาเพลินกันเลยก่อนเพลินอลืมกดไลค์กดซับสไครต์กดติดตามด้วยครับไปมาห้ามเฮดรักันเลยเนาะเครื่องวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้ก็จะมีบัวใบซอยเนาะมะกรีนซอยกระเทียมหัวบัวใหญ่ซอยสีนู๊ดเลยก็เฟรนไฝ่แล้วมันฝรั่งเนาะ เครื่องปรุงปะซิมีขนอน้ำตาลซีอิ๊วฟ้าเกีียวสองหยดเนาะผงซูรสริกไทยกับซอสพริกซอสมะเขือเทศนเนาะหรือว่าซอสบุกเลนอะไรกับซอสหอยนเนาะปลาห้าเป็ดนุ่กันเลยนี่แล้วเนาะมีสำเนียงเนาะเกอนห้าเอาเตาผอมไฟผอมเนาะเดี๋ยวเาเผ็ดกันเลยันตอนแรกเดี๋ยวจะไปถอดมันปลาไว้ก่อน,นเนาะนะลงเลยเนาะต่างไว้เนี่ยแล้วมันห่อนเดี๋ยวเข้ามาถอดเดข้าไปพัดเครื่องก่อนไปเนี่ อาน้ำมันลงไปเลยเทียมลงไปเลยเนาะเป็ดหัวเลยต่อไปเป็นสีมูเนาะน้ำมันห้องหอนเน้ะเอาเฟลทไฟลลงเลยถอดไว้ มาเดี๋ยวเขามาปรุงสินุ่มน้ำกันบันเ,นเนี่ยน้ำตาลใส่ลงไปเลยเนาะพริกไทยใส่ลงไปเลยผงสโรตใส่ลงไปข้าวหน่อใส่ลงไปซอสพริกใส่ลงไปเลยเนาะซอสพริก ซอสหอยใส่ลงไปเลยซอสหมกเรนเนาะน้อยหนึ่งใส่ลงไปขคนเลยบัดนี้เอาเติมน้ำน้อยหนึ่งเนาะข้นเลยเอาซิลิงค่อยแบบนี้ bua hoa nhảy xoay sen quẹt lên nó lên sen quẹt lên, to bảy top thải đuôi bua bài xoay sen อาซีดีบ้อยเนาะเยอะเข้าไปเบิงถอดมั่นห้อนี้อ้าวมาที่มั่นเ้าก็เริ่มสีซุกเนาะเยอะเข้าไปจัดแต่งจานถาเนาะอ้าวร้อมเสือพพ้อมเสือ,อ,สอตักใส่จานเลยสเต็กลาเนาะไปเลย อาเซ็ตเรียบร้อยเนาะเดีย๋ยวเอา,าเฟ้นไฟมาใส่หมดนี่อาเฟ้นไฟสูบเรียบร้อยเนาะเดีย๋ยวเามาแต่งเฟ้นไฟมาแต่งขางเนาะนี่เมนสเต็กเล่าเนาะคลายคลายขึ้นขวดซีนมู๊บานเท้านี่เนาะแต่เอิญมาสเต็กเล่ากลิ่นหอมแห้งสุดยอดตกแต่งด้วยเฟ้นไฟถอดเนาะ เอาเซตเซรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟบัาน,นี้สเต็กเล้าเนาะโอ้สีสันสวยงามนะครับประธานสเต็กเล้าสเต็กเล้าไอ่พร้อมเสิร์ฟบัานี้สเต็ก,าตกาาราคาจานนี่เมนราคาเริ่มต้นเมนหกสิพัดกีบเนาะฮานมีหลากหลายเมนูให้เลือกเนาะต้มผัดแกง่งถอดเนาะพัดกีบเนสปาเกตตี้ผัดมีเนาะผัดเลมโบผัดเลมโบ,มบนุมน่มเนาะสามารถสั่งได้เนาะไปสี่เขามาลินมาเที่ยวสามารถสั่งได้เนาะอาหารอาหารซ็อกวิฟ เฟซบุ๊กซอกเว็บทิกต็อกซอกเว็บเนาะสถานที่ตั้งอยู่บ้านลักเมืองเมืองฝักซี่แขง้งจะบ,บาดซางเนาะบ้าดลักเมืองเนะาะหันหันซอกเว็บอาสำหรับคลิปนี้จบเพียงนก่ะเท้นนะเนาะแยกคลิปหน้าห้องเว็ทมิโนหม่แนวใหม่กินแต่เสียงตันสำหรับคลิปนี้จบเพียงนก่ะเท้เนานะสบายดี